ใครอ่านเรียบร้อยแล้วโอเคเขียนโอเคเลยนะ อ่านเรียบร้อยแล้วเขียนโอเคเลยนะครับทุกคน เอ้า it's backward ผมแค่อยากให้อ่านครับผมแค่อยากให้อ่าน แต่ถ้าให้ผมสลับเนี่ย คงสลับไม่ได้ครับจะให้สลับยังไงอ่ะ หรือผมต้องเปิด หรือว่าผมต้องเปิดกล้องแชท upside down เอ้าแชท upside down ได้ไงครับ It's reverse reserve เอ้า upside down ได้ไง เอาวันนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ upside down ไปก็บอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อนนะ อ่านอันนี้ upside down อีกเปล่า Mirror left to right mirror left to right โอเคแป๊บหนึ่ง Mirror your videos โอเคยัง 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 อันนี้โอเคยัง โอเค แล้วทำไมมันอ่านแล้วใช่ไหม อ่านแล้วก็บอกมาเลย โอเค เอาอันที่ต่อไป อันต่อไป โอเค โอ้ยผมทำมันหล่น โอเคนะ ภาพนี้ ที่อันตรายสุด ภาพเนี้ยที่อันตรายครับ ภาพเนี้ยอันตรายผมต้องปิดก่อน ผมต้องปิดภาพก่อน ภาพผมต้องปิดก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นภาพอันตราย โอเคนะ เห็นไหมคุณเข้ามาช้าเขาก็จะ ขอโชว์อีกทีนึง ถึงผมบอกแล้วไงตอนเวลาผมจะเปิดประเด็นเนี่ย ทุกคนต้อง รีบเข้ามาเลย เหตุ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนจะรีบเข้ามาได้ก็คือ หัวใจสีส้มตั้งเป็นทีมไว้เลยครับส่งหัวใจสีส้มแล้วก็ตั้งเป็นทีมไว้เลยพี่มีคุณบอกผมว่า คนที่ส่งเป็นทีมเราเนี่ยเขาจะ มาทันทีเขาก็จะรู้เลยว่า บังแจ็คจะมาไลฟ์ มันก็จะเปิดประเด็นก็เพราะฉะนั้นอ่ะส่งหัวใจสีส้มอย่างเดียวครับไม่ต้องส่งของขวัญอะไรทั้งนั้น สมัครเป็นทีมไปเลยมันจะได้คราวหน้าผมจะไลฟ์อะไรเนี่ยทุกคนก็จะได้เข้ามาทันที ภาพนี้ผมต้องปิดก่อนนะภาพผมไม่เปิดนะโอ้ยตายแล้วเกือบจะเปิด ไม่เห็นนะโอเค อ่ะ ชัดไหม โอเคเขียนโอเคเลยครับ โอเคนะ โอเคนะโอเค ก็คือภาพไหนที่ ไม่ควรเปิดผมก็ไม่เปิดแชทเนี้ยผมจะอธิบาย อีกทีหนึ่งนะให้ดูก่อนแชทเนี้ยผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง ผมอ่านไม่ออกครับ ผมอ่านไม่ออก แต่มีคนอ่านเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะ ผมก็ให้ดูตัวอย่าง โอเคเขียนโอเคมาเลยนะอ่านเสร็จแล้วก็เขียนโอเคมาเลยครับ มันจะได้ไปไวๆ โอเคอันนี้น้องโมไม่เป็นไรอันนี้น้องแตงโม ไม่เป็นไร อันนี้น้องแตงโมไม่เป็นไร โอเคนะ โอเคนะ โอเค ใครที่อยากจะรู้ส่งหัวใจสีส้มสมัครเป็นทีมไปเลยครับจะได้แจ้งเตือนได้ที่แรกว่า ไลฟ์อยู่กำลังจะเปิดข้อมูลอยู่ โอเคนะ เราก็จะเปิดข้อมูลให้หมด อันนี้คนโรคจิต เราจะเปิดเรื่องคนโรคจิตให้แป๊บหนึ่ง1 2 3 4 5 6โอเคนะ บอกแล้วเยอะ ในแชทเนี้ย ผมจะไล่เรื่องให้ โดยสรุปให้โดยด่วน แชทมันจะเยอะ เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนนะ ตรงเนี้ย อันนี้คืออ่านหน่อยนะ เขียนโอเคเลยครับ อ่านแล้วใช่ไหม โอเค ตรงนี้ทุกคนอ่านนะ ชื่ออะไรครับ โสโสวัน ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้คน ตรงเนี้ย เนี่ย โอเคนะ วัน โอเค คือผมจะอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนรับรู้ก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ IG อวตารที่ คุยกับแตงโม และขอภาพลับจากแตงโม ใน IG นี้ แล้วพอแตงโม ส่งภาพ ไม่ได้ส่งภาพ แต่พอแตงโม ไม่ได้อยากจะคุยด้วย แล้วแตงโมไม่ได้อยากจะเล่นด้วย แต่อยากจะดูว่าโรคจิตเนี่ยมันเป็นใครอะไรแบบไหน แตงโมก็แบบไปตามน้ำ แต่มีคนที่คุยกับแตงโมเรื่องนี้ว่าจะเสนอราคา เสนอนี่เสนอนู่นเยอะมาก ไม่ใช่แค่แชทนี้แชทเดียวที่ผมเจอนะ ผมเจอ อีกประมาณ100กว่าแชท ที่แตงโม อัดหน้าจอเซฟไว้ในเครื่องตัวเอง หนึ่งในนั้น ทุกแชท มีชื่อวันอยู่บำรุงตลอด เราจะมาที่ ร้านมือถือนะ อันเนี้ยมันเกี่ยวนะ ผมบอกเลยนะ สิ่งที่เราเปิดเรื่องมาร้านมือถือเนี่ย อันเนี้ยมันเกี่ยวนะ แล้วทุกแชทที่คุยกับแตงโม มันจะมีคำว่า วันอยู่บำรุงอยู่ในนั้นตลอด อย่างเช่น อันนี้ผมไม่ได้ <coughs> เอามาจากใคร โอเค ผมจะไล่เรื่องให้เร็วที่สุดนะ ผมจะไล่เรื่องให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าแชทที่ เขาเอาไปลงแชทนั้นมีอยู่ในเครื่องแตงโมเรียบร้อยแล้ว แต่แค่ในเครื่องแตงโมรูปภาพยังไม่ถูกลบแต่ ในนี้ มันถูกลบไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมเปิดแชทให้อีกแชทหนึ่งแล้วนะ ว่าแชทนั้นมีอะไรบ้าง ก็ที่ผมบอกแล้วว่าใครมาช้าต้องกด หัวใจสีส้มไว้มันจะได้แจ้งเตือนว่าเรากำลังจะเปิดไลฟ์กันอยู่ แต่ ไม่เป็นไร มันจะทำให้ มันจะเปิด มันจะทำให้เรารู้ไง เข้าใจปะ คือ อันนี้ที่แตงโมแชทคุยกับวันไว้นะ ช่องสีเขียวอันนี้ ช่องสีขาวของแตงโมที่ส่งไปหาวันช่องสีเขียว วันอยู่บำรุงที่ส่งมาหาแตงโมวันอยู่บำรุงส่งรูปภาพ อะไรที่ไอ้โรคจิตขอแตงโม แล้วไอ้โรคจิตส่งไปหาวันอยู่บำรุงวันอยู่บำรุงส่งไปหาแตงโมก่อน ทั้งรูปภาพ วันอยู่บำรุงส่งไปหาแตงโมก่อน และ ทำเป็นว่ามีคนส่งมาให้แต่ทำเป็นตัวเองไม่รู้ อันนี้ทำเป็นตัวเองไม่รู้ บ้านเขียวนะไออันเขียวนะแชทเขียวนะของไอวันทั้งหมด แล้ว ทาง แตงโม ส่งรูปกลับไปหาวันว่าอะไรรูปคืออันนี้ผมมีแชท รูปเขาแคปหน้าจอ แตงโมแคปหน้าจอและส่งไปหาวัน แตงโมแคปหน้าจอส่งไปหาวันแคปหน้าจอแชทคุยกับโรคจิตนะ ส่งไปหาไอ้วัน แล้ว ไอ้ลิงก์ที่มันบอกว่าแตงโมชวนให้มางานรับปริญญาตรีแตงโมไม่ได้ชวนมัน แตงโมส่งลิงก์นี้ไปหาอีกหลายคน ทีเดียว ส่งไปหาอีกหลายคนทีเดียวแตงโมไม่ได้ชวนมันนะอันนี้ให้มันออกจากหัวสมองตัวเองได้เลย โอเค มาที่เรื่องสำคัญอันนี้ผมชี้แจงนิดนึงนะเพราะว่าเคยพูดไปแล้วเคยอธิบายไปแล้ว ก็เลยย้อนกลับมาชี้แจงให้นิดนึงทำไม เรื่องเอวันเกี่ยวกับเจ้าของร้านมือถือ เมื่อ ตอนนี้เราจะมาตรงที่ เจ้าของร้านมือถือ ดูก่อนนะอันนี้อยากจะแคปหน้าจอก็แคปได้เลยครับ อยากจะได้จำหน้าทุกคนก็จำได้เลยครับ โอเค ใครเป็นเจ้าของร้านมือถือเดี๋ยวก็ใบ้ให้ ทำไมไอ้วันมันเกี่ยว ไอ้วันน่ะมันเป็นคนโรคจิตมาตั้งต้นแล้วครับ หลังจากแชทนั้นเสร็จแล้วหลังจากแชทนั้นเสร็จแล้วนะ ไอ้วันก็ให้แตงโมมาหา ให้แตงโมต้องไปหาที่ร้านคาราโอเกะ หลังจากนั้น หลังจากนั้น อีกภาพหนึ่งโผล่ที่ไหนผมขอไม่พูด ขอไม่เสนอ มันบอก มันไม่ใช่มีแค่ภาพกับแตงโมคนเดียว ตัวมัน กับตัวไอ้อ้วนเนี้ยไอ้บ้ากามสองตัวเนี้ย จะมักจะอยู่กับสาวๆ อายุน้อยกว่า มักจะจีบสาวๆคุยอะไรอุบาทอุบาท แล้วก็แก่การแข่งปีเกกันใน TikTok เข้าใจยัง ผมกำลังจะเรียบเรียนให้นะทุกคนจะได้เข้าใจง่าย แล้ว คนที่ เราจะ พูดแก๊งของไอวัน ทุกคนดูนะ จำหน้าแต่ละคนไว้นะใครเป็นใครอะไรยังไงบ้าง เห็นผู้ชายทั้งหมดใช่ไหม ตอนนี้1กับ2สังเกตหน้าคนนี้คนกลางกับวันคนนี้กับคนนี้สังเกตไว้นะเป็นใคร คนนี้ ไม่เป็นไรครับ มี TikTok ของไอ้วันคุณเชิญเขามาเลยครับ คุณเชไปหามันได้เลยครับผมไม่กลัว นะ ไอเด็กข้างไข่อยากจะเชไปหาไอ้วันอยู่บำรุงเชไปเลยครับผมไม่ได้กลัวนะ เอาง่ายๆเลย ผมจะมาเปิดข้อมูลเนี่ยผมจะมาเปิดข้อมูลเนี่ย ผมก็จะมาเปิดโดยไม่กลัวอะไรนะครับไอเด็กข้างไข่มึงอยากจะเรียกพ่อตัวเองไปเรียกมาเลยครับ นะ อย่าคิดว่ากูต้องกลัวมัน กูไม่กลัวมัน แล้วที่มันบอกนะ กูไม่ได้เรื่องเนี้ยที่กูเปิดเนี่ยกูไม่มีอคติส่วนตัวกับมัน กูบอกแล้วว่าเคยมีปัญหากับมันอันนั้นเรื่องอดีตแต่เรื่องที่กูเจอในเครื่องแตงโมกูต้องออกมาเปิดข้อมูลและใครมาเกี่ยวข้องอะไรกูก็ต้องออกมาเปิด เข้าใจยัง ที่กูใส่แว่นอยู่เนี่ยตากูแดงเพราะว่ากูใส่สบู่เข้าตากูเต็มเต็มไอ้ฮา ไอ้ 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 เข้าตากูเต็มเต็มไอ้ฮา ไอ้ เกิดช้าและเกิน มึงนี่เกิดช้าและเกินจริงๆมึงควรเกิดเร็วกว่านี้ เข้าใจยัง กูบอกแล้วว่ามึงควรเกิดเร็วกว่านี้ มึงจะได้ตามพ่อมึงทัน ไม่เป็นไร คือสิ่งที่กูเปิดอยู่เนี่ย กูเปิดเพราะมันเกี่ยวกับมือถือแตงโม แล้วมันเกี่ยวข้องกันหมดกูก็แล้วเปิด มีคนเบรกกูไว้เยอะ กวนต้องเรียกตัวมันไหมกวนนะ ผมคิดว่ากวนเรียกตัวมันนะแต่มันจะใช้มุกเดียวกับไอ้พวกตำรวจที่ไปหา อย่างเช่นน่ะผมบอกแล้ว ว่า ทำไมถึงอาจารย์ปานเทพวันนี้พูดแค่20นาทีเกี่ยวกับแตงโมแล้วมีคนแต่เม้นเต็มไปหมดเลยว่าแตงโมแตงโมแตงโมแต่แค่แกพูดแค่นิดเดียวเหตุผลก็คือ แกพูดแค่นิดเดียวเนี่ยเหตุผลแค่ มึงไปเรียกก่อนสิพ่อมึงมาหรือยังไอ้วันอยู่บำรุงเนี่ยมาหรือยังจะได้กูพูดต่อ จะได้กูซัดต่อเปิดข้อมูลต่อ คือ คนเนี้ย ดูให้ดูแต่ละคนเนี่ยให้ดูหน้าแต่ละคนผมอยากให้จำหน้าไว้ แล้วช่วยบอกผมด้วย ช่วยบอกผมด้วย ว่าหน้าแต่ละคนมันเป็นยังไง ใครจำหน้าใครได้บ้างแต่ผมอยากให้สังเกตหน้าฝั่งนี้นะสังเกตหน้าฝั่งนี้นะ ตรงนี้นะตรงรอบตัวไอ้วัน แต่ มึงอย่าไปออกมาพูดนะว่าโอ้เขาเป็น FC เขามาขอถ่ายรูปกับป๋าพ่อมึงสีสัตว์ มึงไม่ได้ดังขนาดนั้น เขาจะมาเป็น FC กับมึง ไออุบาทไอหลอกลวงไอ18มงกุฎ จำไว้นะครับ จำสองคนนี้ไว้นะ1กับ2จำไหม โอเค ยังไม่เห็นหน้าชัดๆเอาเลยอันนี้ชัดไหม หน้าชัดยัง หน้าชัดยังครับ หน้าชัดยัง โอเค ในไลฟ์นี้ ใคร จำหรือคนชื่อแยมกับ ป๋าเบียร์ใคร คนชื่อแยมกับเบียร์ อ้ำ อีกคนหนึ่งอ้ำแยมเบียร์ อีกคนหนึ่ง อ้ำแยมเบียร์สามคนนี้ใครคนชื่อนี้ มีคนที่คนชื่อนี้บ้างไหม โดนดำเนินคดีเกี่ยวกับการพนัน แล้วมีร้านมือถือ พี่บุญหนึ่งแล้วมีร้านมือถืออยู่ที่ MBK แล้วเครื่องแตงโม โผล่สองที่ ที่ MBK กับร้านไอ้พวกนี้ กับร้านไอ้พวกนี้ ที่ผมบอกแล้วว่า ทุกคนเนี่ยอยากจะให้ตอนเวลาผมเปิดประเด็นและอยากจะทันประเด็นเนี่ย กดหัวใจสีส้มไว้มันจะเป็นทีมจะได้มาทันทีเข้าใจยัง อันนี้ผมไม่รู้แต่มีคนบอกว่าสมมติตอนเรากดหัวใจสีส้มไว้เนี่ยมันจะแจ้งเราจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้ จริงก็ทำตามไม่จริงก็ไม่ต้องทำตามครับ อ่ะก็คือ ดูสิคนนี้ อันนี้แก๊งของไอ้18มงกุฎ แก๊งเขา เข้าใจยัง ทำไมถึงวันนั้นมันบอกว่า ตัวมันคิดว่าไม่น่าจะเป็น ฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุ ทำไมไอ้วันอยู่บำรุงวันนั้นบอกว่า ตัวมันคิดว่าไม่น่าจะเป็น ฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุเพราะ ลูกน้องเพราะเพื่อนของมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไงครับเพราะเรื่องนี้แหละ ที่มันบอก ที่มันออกมาอาละวาดและด่า แต่ ผมต้องขอบคุณน้องอีกคนหนึ่งที่เคยไลฟ์กับมันนะ ในต่อโตเนี่ยเคยไลฟ์กับมันนะผมต้องขอบคุณน้องเขาเพราะ ผมอยากจะให้ทุกคนรับรู้ประกาศตรงนี้ ว่าผมเคยท้ามันแล้ว ว่าแข่งปีเกแบบนี้ ชอบใช่ไหมมาแข่งกับผมเลย มันชนะ ผมจะทำตามกติกามันแต่ถ้าผมชนะมันต้องทำตามกติกาผมและกติกาผมเนี่ยไม่ยากง่ายมาก มันจะไปบวชอ่ะ ก็คือให้โกนหนวดโกนหัวโกนคิวและนั่งขอโทษ พี่สนธิกับอีกประชาชนอีกหลายคนที่มันทำชั่วไว้และทำขอโทษนั่งขอโทษให้กับแตงโมด้วย ที่มัน สร้างตัวละคร เข้าไปทักหาแตงโม แล้วมันหลุดเอง มีแชทหนึ่งที่แตงโมแคปหน้าจอของแชทนั้นไว้ทั้งหมดกี่นาทีทุกคนรู้ไหม ทั้งหมด13นาทีที่แตงโมต้มแคปหน้าจอเนี่ยอัดหน้าจอวิดีโอเนี่ยแค่แชทคุยนะ กับมันน่ะ15นาทีกว่า แปลกไหม ทำไมต้องแตงโมแคปหน้าอัดไม่ได้แคปหน้าจอเฉยๆนะอัดหน้าจอแบบวิดีโอแล้วก็เลื่อนแชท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 15นาที40วินาทีกว่า สิ่งที่ผมต้องการผมอยากให้มันรับคำท้าผม สิ่งที่ผมต้องการมันแพ้ผมอยากให้มันต้องขอโทษ โกนหัวโกนคิ้วโกนหนวดและนั่งขอโทษในวิดีโอนั้นในไลฟ์นั้น นั่งขอโทษ กับแตงโมกับพี่สุนธิเพราะมันบอกว่าอ๋อผมส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ใช่ฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุป้ามึงสิครับ อุบัติเหตุได้ไง อุบัติเหตุได้ไงอ่ะ ผมเปิดแล้วนะ ใครเป็นเจ้าของร้านมือถือตอนนี้เขาติดคุกอยู่ ตอนนี้นะเขาติดคุกอยู่ แต่ ลูกน้องเขาเป็นคนทำเรื่อง ร้านแล้วลูกน้องเขาเป็นคนดูแลธุรกิจข้างนอก เรื่องร้านมือถือ ที่ ใครไปวันนั้นน้องนักข่าวคนไหนนะน้องโปเช่ที่ไปวันนั้น ที่จะไปขอสัมภาษณ์ขอถามแต่เขาอะตอบไม่ค่อยดี นั่นแหละครับ ไปแล้วก็จะ ไม่ได้คำตอบ การโคลนนิ่งมือถือแตงโม แม้แต่การ <coughs> สลับเครื่อง ก็มาจากร้านนี้ครับ แล้ว ไม่นานเท่าไหร่ เครื่องแตงโม พอเขามีร้านอยู่ที่ MBK อันนี้คุณหมอทราบ คุณหมอเป็นคนหาข้อมูลมาแล้วบอกผมว่าเขามีร้านอยู่ที่ MBK ด้วยผมก็เลยโอเค ก็คือข้อมูลตามที่ผมบอกนะว่า อย่างเช่นคนที่เพิ่งมา who is the owner of คนที่เพิ่งมาเดี๋ยวผมก็จะไม่ให้ผิดหวัง เมื่อกี้เราคุยแชท คุยเรื่องแชทต่างๆนานาไปเรียบร้อยแล้วก็คือ คนที่อยากจะดู ว่าคือไอ้บ้ากามคนนี้ คุยกับแตงโมและ บอกแตงโมว่ามีโรคจิตส่งรูปภาพลับมาหาเขาและแตงโมต้องไปหาและแตงโมต้องไปหาแล้วมันมีอีกภาพหนึ่งไปโผล่อีกทีหนึ่งก็ไม่อยากจะพูดถึงแต่ มันเป็นคนชั่ว นะมันเป็นคนชั่ว เพราะว่าเหตุผล ผมบอกแล้วชอบแข่งปีเกอย่างเนี้ยชอบแข่งการแข่งนะ ผมบอกแล้ว คุณวันอยู่บำรุงมึงพร้อมเมื่อไหร่ บอกมาเลยพร้อมรับคำท้านะ แต่ถ้าแพ้โกนหัวโกนหนวดโกนคิ้วนั่งขอโทษ ในไลฟ์นั้น รับได้ก็บอกมาละกัน แต่ถ้าเป็นตุ๊ด ไม่ใช่ลูกผู้ชายก็ไม่ต้องรับ ทุกคนเขาก็จะเข้าใจเองไอ้18มงกุฎ ดูสิครับ คนนี้ ไอ้พวกเนี้ยเป็นลูกน้องมัน เป็นลูกน้องมัน พวกเนี้ยเป็นลูกน้องไอ้วัน ติดคุกเรื่องอะไรล่ะครับติดคุกเรื่อง พนันครับ เว็บพนัน คนนี้ติดคุกเรื่องอะไร เจ้าของร้านมือถือคนนี้ครับเจ้าของร้านมือถือ ทุกคน ขอพูดถึงเรื่องเพื่อนตัวเอง เสียโป้ติดคุกเรื่องอะไร ไอ้พวกนี้เป็นลูกน้องไอ้วันติดคุกเรื่องอะไรครับ เสียโป้ ใครอยู่ในสายสิญจน์ไอ้วันทุกวันนี้57ปีติดคุกเรื่องอะไร พนันครับ คนนี้ก็ติดเรื่องพนันเสียโป้ก็ติดเรื่องพนันคนที่อยู่ลอยนวลคนที่ไม่ติดไม่อะไรเลย ก็ไอ้วันคนเดียวครับ ไอ้วันคนเดียวครับ ตอนนี้เข้าใจยังเหตุผล ตอนนี้เข้าใจยัง อ่ะแปะซักขอกล้อง อ่ะเดี๋ยวชวนแปะซักเข้ามา ตอนนี้ทุกคนเข้าใจยังครับ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจยัง